สวัสดีค่ะ วันนี้โทระจะพาไป เที่ยวน้ำตกฟุคิวาเรโนะทาคิ น้ำตกที่ได้ชื่อว่าไนแองการาเวอร์ชั่นญี่ปุ่น น้ำตกแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองนุมาตะจังหวัดกุนมะประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นน้ำตกที่สวยติดอันดับ1ใน100ของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ แต่เสียดายที่ยังไม่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากนัก น้ำตกฟุคิวาเรโนะทาคิจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับน้ำตกไนแองการาของอเมริกาค่ะจนได้ขนานนามว่าเป็นไนแองการา of Japan น้ำตกที่นี่มีความกว้าง 30 เมตร สูง 7 เมตร เกิดจากการไหลของลำธารกัดเซาะก้อนหินที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ เป็นเวลามากกว่า 10,000 ปีค่ะ จนมีลักษณะคล้ายกับตัว V ขนาดใหญ่ โดยการไหลของกระแสน้ำมีหลายทิศทางมาก บ้างก็ไหลตรง บ้างก็ไหลวนกระทบโขดหินก่อนจะมาบรรจบกันตรงเบื้องล่าง และรวมตัวกันเป็นลำธารอีกช่วงหนึ่งต่างจากน้ำตกแห่งอื่นๆค่ะ ถือว่าเป็นน้ำตกแห่งเดียวในญี่ปุ่นที่มีลักษณะสวยงามแปลกตาค่ะ
และนี่ก็คือจุดไฮไลท์ของน้ำตกแห่งนี้ค่ะ จะเป็นช่องหินแตกที่โค้งเว้า มีลักษณะคล้ายตัววีขนาดใหญ่ จึงมีรูปร่างและลักษณะคล้ายกับน้ำตกไนแองการานั่นเองค่ะ
น้ำตกฟุคิวาเรโนะทาคิจากได้ชื่อว่าเป็นไนแองการา of Japan แล้ว ยังได้ถูกขนานนามว่าเป็นไนแองการาแห่งซีกโลกตะวันออกทีเดียวเลยค่ะ
ทั้งยังได้ถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นอนุสาวรีย์ธรรมชาติของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นน้ำตกที่มีวิวสวยด้วยค่ะสำหรับท่านไหนที่อยากเดินทางไปสถานที่สวยงามแห่งนี้โตเกียวจะอยู่ห่างจากกุนมะ 134.8 กิโลเมตร วิธีการเดินทางสามารถเดินทางด้วยรถไฟและรถบัสค่ะ ให้ขึ้น JR โจเอสึชินคังเซ็นจากโตเกียวไปลงที่สถานีโจโมโคเกง แล้วขึ้นรถบัสจากสถานีไปน้ำตกฟุคิวาเรโนะทาคิได้เลยค่ะ หรือนั่งรถไฟท้องถิ่นไปลงที่สถานีทาคาซากิ เปลี่ยนสายเป็นรถไฟสาย JR โจเอสึไปลงที่สถานีนุมาตะ จากนั้นนั่งรถบัสจากสถานีนุมาตะไปลงที่น้ำตกได้เลยค่ะ เป็นน้ำตกที่สวยงามมากจริงๆค่ะ ต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งนะคะ ไว้โทระจะพาไปที่ไหนอีกเราติดตามนะคะ